สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็มารีวิวแอปเล่นเกมนะครับผมเก็บสะสมคะแนนนะครับแลกเข้า TrueMoney ได้นะครับมันเป็นแอปนะครับผมยิงปีศาจแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับเล่นเกมนะครับผมเพิ่มทหารของเรานะครับแล้วก็พยายามเก็บปืนนะครับผมอัปเกรดทหารของเราไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอย่าให้นะครับผมตัวปีศาจนะครับเข้ามาถึงเราให้ได้นะครับเห็นไหมครับหลบสิ่งกีดขวางไปนะครับแล้วหลังจากที่เราเล่นจนเสร็จผ่านด่านแล้วนะครับเราจะได้รับแบงค์มานะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์สีแดงตรงนี้นะครับหรือว่าแบงค์สีฟ้านะครับสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับสำหรับแบงค์สีฟ้านะครับผมก็แลกเปลี่ยนได้ทันทีเลยนะครับขั้นต่ำก็อยู่ที่10วอลนั่นเองนะครับผมสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับผมอยากเข้ามาทำนะครับผมแนะนำให้ดูจนจบนะครับแล้วสิ่งพิเศษนะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับเราจะได้นะครับผมอยู่ที่30คะแนนด้วยนะครับผมถ้าเราใส่ ID ตรงนี้นะครับดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนขั้นตอนแรกนะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้กดเข้ามาที่คำอธิบายตรงนี้นะครับจะเห็นลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับผมแอปสร้างรายได้เสริมกดได้ที่นี่เลยนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้นั่นเองนะครับ
แล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับทุกคนนี่นะครับผมกดติดตั้งได้ในขณะนี้เลยนั่นเองนะครับนี่นะครับมันก็จะทำการนะครับผมดาวน์โหลดไฟล์ให้กับเราตรงด้านบนตรงนี้นะครับรอให้ดาวน์โหลดเสร็จนะครับทุกคน นี่นะครับผมหลังจากที่โหลดเสร็จแล้วนะครับเรากดเข้ามาที่ไฟล์นะครับทุกคนแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับผมนี่นะครับก็นะครับผมทำการกดติดตั้งแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับเราก็สามารถนะครับผมใช้นะครับโทรศัพท์ของเราสแกนแอปได้นะครับทุกคนนี่นะครับผมไม่พบไวรัสนะครับแอปก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่พบความเสี่ยงอื่นๆนั่นเองนะครับแล้วก็กดเปิดเข้าไปนะครับผมเล่นใช้งานได้เลยนะ
พอเราเข้ามาแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เรานะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Google นะครับผมหรือว่า Facebook เราก็ล็อกอินให้เรียบร้อยได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาทำการรีวิวให้นะครับแอปตัวนี้นะครับผมมันเป็นแอปนะครับผมที่ทำให้เรานะครับเล่นเกมแบบนี้นะครับทุกคนเป็นเกมนะครับผมยิงปีศาจไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เรานะครับผมเล่นเสร็จนะครับเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นแบงค์มานะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับยิงปีศาจไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายามนะครับผมเก็บปืนนะครับหรือว่าเพิ่มปีศาจของเรานะครับหรือว่าหลบสิ่งกีดขวางประมาณนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนเราต้องเล่นนะครับผมจนชนะนะครับต้องชนะเท่านั้นนะครับทุกคนนี่นะครับหลังจากที่เราเล่นเสร็จนะครับเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นคะแนนแบงค์มานะครับเป็นแบงค์นะครับผมสีแดงนั่นเองนะครับสามารถนะครับผมกดรับทันทีได้ตรงนี้เลยนะครับหรือว่าใครจะดูวิดีโอก็ได้นะครับแล้วก็จะได้รับเหรียญเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะนี่นะครับทุกคนหลังจากนะครับผมที่เราเล่นเสร็จนะครับเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่าด้านบนนะครับมันจะมีนะครับผมแบงค์นะครับจะมีสี2สีนะครับทุกคนมีแบงค์สีแดงแล้วก็แบงค์สีน้ำเงินนะครับสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนถอนเข้า True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเรามาใส่ตรงนี้กันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ ID นะครับสำหรับ ID คำเชิญตรงนี้นะครับผมเพียงแค่เราใส่นะครับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับผมใส่นะครับเราก็จะได้นะครับผมอยู่ที่30คะแนน30แบงค์เลยนั่นเองนะครับทุกคนสามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับผม914 90568นะครับ91490568 เสร็จแล้วก็กดส่งไปเลยนะครับเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นแบงค์สีแดงมานั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับสำหรับตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับใครจะใส่ก็ได้นะครับหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ใส่นะครับผมก็จะได้ไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายนะครับผมเมนูอื่นๆบ้างนะครับสำหรับนะครับผมเมนูอื่นๆนะครับเราก็สามารถนะครับผมทำได้เช่นกันนะครับมันจะมีภารกิจแล้วก็งานให้เราทำประจำวันนะครับเราจะได้นะครับผมรับเป็นแบงค์แล้วก็ เอามาแลกนะครับผมเปลี่ยนเข้า True Money Wallet ได้นะครับดูนะครับผมอันแรกนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมเป็นงานประจำวันนะครับสำหรับตรงนี้สามารถทำได้ทุกวันนั่นเองนะครับผมนะครับออนไลน์30 นาทีนะครับผมเราก็จะได้นะครับผมกดรับตรงนี้นะครับถ้าเราทำภารกิจสำเร็จเห็นไหมครับทุกคนแล้วก็นะครับผมมีงานตอบโต้ดูวิดีโอนะครับทุกคนสามารถนะครับผมทำได้เลยนะครับเล่นผ่านระดับ10ด่านนะครับผมก็จะได้มานั่นเองนะครับเห็นไหมครับสำหรับงานตอบโต้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมสำหรับงานตอบโต้เรากดเข้าไปดูได้นะครับงานตอบโต้นะครับผมก็คือมันจะให้เรานะครับผมดูนะครับผมหน้านี้ประมาณ1นาทีนั่นเองนะครับหลังจากที่ครบ1นาทีนะครับผมก็คือมันเต็มหลอดตรงนี้นะครับเรากดออกเราก็จะได้ดาวมานั่นเองนะครับผมนี่นะครับแล้วสำหรับดาวนะครับผมที่เราทำภารกิจได้มานะครับมาที่หน้าที่2ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับดาวนะครับผมเราสามารถเก็บสะสมแต้มดาวนะครับเพื่อมาแลกเปลี่ยนนะครับผมเป็นหนี้ได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับเป็นแบงค์สีแดงนั่นเองนะครับผม ส่วนหน้าที่3นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นนะครับผมสามารถมาทำตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับมีประมาณนี้จริงๆนะครับทุกคนแอปตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมี ATM ตรงนี้นะครับสำหรับ ATM นะครับผมก็จะเป็นการถอดรหัสนะครับผม8หลักนะครับเพื่อที่จะนะครับผมเอาแบงค์สี ฟ้าตรงนี้ออกมานั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นภารกิจอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราทำนั่นเองนะครับทุกคนส่วนวิธีการถอนนะครับทุกคนนี่นะครับผมด้านบนนะครับแบงค์สีแดงกับแบงค์สี ฟ้าหรือสีน้ำเงินตามที่ผมบอกไปนะครับสำหรับแบงค์สีแดงนะครับมันจะมีภารกิจให้เราทำด้วยนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับภารกิจที่เขาให้เราทำนะครับก็จะเป็นการสะสมดาวให้ครบ100นะครับหรือว่าจะเป็นการนะครับผมเชิญเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับตรงนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับผมแนะนำนะครับผมให้เก็บสะสมเป็นแบงค์สีฟ้าตรงนี้นะครับเพื่อมาถอนแลกเปลี่ยนเข้า True Money ได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับสำหรับตรงนี้นะครับผมไม่มีเงื่อนไขนะครับครบ10 บาทเมื่อไหร่นะครับสามารถแลกเปลี่ยนเข้า True Money Wallet ได้เลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับผมลองมาทำกันดูนะครับที่สำคัญนะครับผมตามที่ผมบอกไปตรงนี้นะครับ ID นะครับผมทุกคนนี่นะครับทุกคนเพียงแค่เรานะครับผมทำการกรอก ID นะครับเราก็นะครับผมจะได้รับเป็นคะแนนแบงค์มานะครับผม30 คะแนนนะครับตรงนี้ก็ไม่บังคับตามที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนนะ ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่สนใจนะครับผมลองเข้ามาทำกันดูได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หลักๆมันจะเป็นการเล่นเกมตรงนี้นั่นเองนะครับใครที่ว่างๆเล่นเกมก็ชอบเลยนะครับผมสำหรับมันก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับแอปตัวนี้ผมก็ได้ทำการรีวิวให้กับทุกคนแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับผมเหรียญตรงนี้นะครับเราสามารถนะครับผมเอามาแลกได้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับถ้าเรานะครับผมครบที่ตามที่เขากำหนดไว้นะครับผมนะครับเหรียญนะครับเราสามารถนะครับผมแลกเป็นแบงค์ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวก ATM ตรงนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมต่างๆของเขานะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูเข้ามาศึกษากันได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่สงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะครับ